ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับฝันที่ช่อง FunFancie Channel เนี่ยนะคะ ตอนนี้เรามาเปิดคลิปกันอยู่ที่กลางบึงเลยทุกคน ตอนนี้อยู่ในเรือคายัคนะคะ ฝันพาทุกคนมาเที่ยวกันที่สวนพฤกษศาสตร์ระยอง เย้ คือท่าแม่โคตรตลกอะเดี๋ยวนะ
นอนพาย ตะแคงพาย
นี่เลย โอ้โห สวยงามมากนะคะ ก็คือตอนนี้เนี่ยได้เช่าเรือคายัคมาแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ทริปนี้ฝันมาพร้อมกับคุณแม่ เย้นะคะ นี่ก็คือคุณแม่ฝันนะคะ ที่เป็นแบบทับทับฐานหน้านะคะ ในการพายเรือไปนะคะ ช่วยดูกล้ามหลังด้วยนะคะ คุณแม่นะคะ ตอนนี้นะคะได้พาเราเข้าสู่ป่า สำหรับใครที่ไม่เคยพายเรือคายัคนะคะ ไม่ต้องเป็นกังวลนะ เพราะว่าเรือพายง่ายมาก แล้วก็น้ำที่เนี่ยสงบมาก พายง่ายมากๆนะคะ ไม่ต้องเป็นกังวลจับไม้พายปุ๊บจ้วงปุ๊บไปได้เลยนะคะ เขาก็จะมีร่มชูชีพ
มีร่มชูชีพ มีร่มชูชีพ
เว้ยอะไรวะ เสื้อชูชีพให้ใส่นะคะ แล้วทุกคนช่วยดูเขาเรียกว่าอะไร reflection ในน้ำทุกคนเห็นในน้ำไหม มันเป็น reflection ของ
ก้อนเมฆที่อยู่บนท้องฟ้าทุกคนมันสวยมาก เดี๋ยวเราจะไปหาสปอตการถ่ายรูปกันนะคะ
ทริปนี้ยังไงเราต้องได้คอนเทนต์สุดปังแน่นอน เย้ มีความสุขมากเลย ก้อนเมฆสวยมากเลย นี่ค่ะ เป็นไงคะสำหรับคนที่เคยพายเรือเป็นครั้งแรก
โอ้สุดยอดเลยค่ะ ตอนแรกไม่กล้าลงเรือนะ
เออ
แต่พอพายเรื่องจริงมันก็ใช้ประสบการณ์จากตรงนี้เลยค่ะง่ายมาก ประสบการณ์ ห้า นาที
ไปค่ะ ออกจากร่างแห เดี๋ยวเราจะไปต่อกัน
อุ้ยข้างหลังชน
เดี๋ยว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  คือท่าแม่โคตรตลกอะเดี๋ยวนะ อันนี้คือท่าคนถ่ายนะคะ เป็น videographer ให้กับฝันเอง เฮ้ย ตรงนี้มันแบบได้ปะมันดูแบบอเมซอนปะ
โอ้สวยสวยสวยเนี่ยโอ้ตรงนี้โคตรสวยเลยอะ
เออ ตรงนี้สวยมากลูก เนี่ยเนี่ยจอด
จอดจอดจอดดิ วิธีการจอดเรือนะคะทุกคน นี่เลยค่ะ คว้าหมับ คว้าหมับ
หมับเสร็จปุ๊บจอดเลย
นี่ทุกคนฝันจะบอกว่ามุมเนี้ย เฮ้ย มันอวตารหรือเปล่า
ต้องมานะคะคุณพี่ สนุกมาก
สนุกมากเลย แม่พาอยู่คนเดียว
แน่นอนที่ถ่าย
สวยมาก
นอนพาย ตะแคงพาย confirm ว่าพายง่ายแล้วก็นอนพายได้นะคะ
ระหว่างที่เรานอนพายนะคะเราก็จะเห็นวิวบนหัวเราแบบนี้ค่ะ โหในทุกคนตรงนี้มันสวยมาก เดี๋ยวถ่ายรูปให้แม่ก่อนแล้วเดี๋ยวให้ดูรูปนะป้าบป้าบเขาให้เดี๋ยวนะ ตรงนี้สวยมากเลย perfect สวยมาก โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เรามาจอดที่จุดไฮไลท์แรกนะคะ ก็คือจะเป็นแบบไม่รู้ว่าตรงไหนขับเข้ามาเรื่อยๆไม่ได้ไกลมากนะ มันก็จะมีแบบต้นแบบใหญ่ๆ ต้นไม้ใหญ่ๆนะคะ แล้วก็แบบสวยมากที่สำคัญอากาศไม่ร้อนค่ะทุกคน เช่าเรือคายักมานะคะหนึ่งชั่วโมงเพียงแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้น
จริงๆเช่าได้เลยนะฝันกะว่าวันนี้อาจจะอยู่สักชั่วโมงสองชั่วโมงนะคะเพื่อที่จะแบบดื่มด่ำเก็บบรรยากาศอันสวยงามอะไรแบบนี้นะ
เมื่อกี้ฝันได้รูปมาแล้วจากเวิร์กนี้อยากจะบอกว่ารูปดีมากสวยจริงๆเดี๋ยวไปดูรูป insert สวยแบบนี้ สวยแบบนี้ แต่ตอนนี้ข้าพเจ้าขอหาทาง หาทางออกก่อนนะคะ อยากไปขวาให้หวักไปทางซ้าย
อยากไปซ้ายให้หวักไปทางขวา
กวักปะ
กวัก
หวักนั่นมันจะหวัก
หวักภาษาใต้นั่นแปลว่า แปลว่าอะไรนะ
หวักหวักภาษาใต้แปลว่ากระชอน
แปลว่ากระชอน
เฮ้ยแม่หัวจะชนละระวัง
แม่ไม่มีตาหลัง
เฮ้ยระวังระวังเจ็บเจ็บเจ็บโอเค สวยมาก นี่มัน American rainforest หรือเปล่า แม่ชนอีกแล้ว ชนอีกแล้ว
จอดตรงนี้ก็ได้นะ
เอาจริงๆนะทุกคนฝันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าระยองจะมีที่ที่สวยงามขนาดนี้นะคะ คืออยู่ระยองมาหลายปีมาก แต่ก็ไม่เคยมาสวนพฤกษศาสตร์กับเขาเลย สวยมากสวยมาก ต้องหยุดพูดคำว่าสวยมากได้แล้วเพราะมันเยอะมาก
พูดสวยมากสามแปดล้านห้าแสนรอบ
แล้วก็สำหรับใครบางคนนะคะ ที่รู้สึกว่าไม่กล้าพายเรืออะไรเงี้ยเขาก็จะมีเรือท้องแบนให้ให้เช่านั่งเหมือนกัน แล้วก็จะมีคนขับเรือท้องแบนนะคะ ซึ่งอันนั้นก็คือจะอยู่ที่ราคาหกร้อยบาทต่อเที่ยวนะคะ สวัสดีค่ะ ใครคะ ไม่ได้กดเลยค่ะ
ชวนมาเที่ยวสวนพฤกษศาสตร์
มาเที่ยวสวนพฤกษศาสตร์ไหมคะ อ้าว บ๊ายบาย อ่ะมองมาที่กล้องใช่ไหม แล้วก็สวยๆนะมองมาที่กล้อง แล้วก็แบบเออโบกมือบ๊ายบาย โอเค แล้วทำเป็นแบบว่าเอามือลงแล้วมองไปทางทางซ้ายทางขวาหน่อย เดี๋ยวจะไปใส่ภาพ insert ด้วยความสงสัยใคร่รู้ทุกคนอยากรู้ไหมคะ ว่าน้ำมันลึกแค่ไหน เพราะว่าตอนเนี้ย
มีการทำคอนเทนต์มากมายภายในเรือแล้วรู้สึกว่ามีความกังวลว่า
ถ้าฉันคว่ำลงไปฉันจะเป็นอย่างไร ทีนี้ก็เลยให้แม่วัดน้ำค่ะอ่ะทีมวัดน้ำค่ะ ปามบาม
แค่นี้เอง
สุดแล้วเหรอ
สุดละ
สุดแล้วแค่นี้ ประมาณข้อเข่านะคะทุกคนเพราะฉะนั้นถ้ามาก็ข้อเข่าถ้าแบบว่าตกลงไปก็ข้อเข่าค่ะทุกคนปลอดภัยปลอดภัย
แต่ก็อย่าประมาทนะคะ ต้องใส่เสื้อชูชีพเด้อ
อุ้ยสวยมากเลยอะมันแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะมันมีกระท้อนอะสะท้อนอะ ไป กลับ กลับบ้าน กลับบ้าน ทุกคนเราใกล้จะได้เข้าฝั่งแล้วนะคะ สลิเวลานะก็คือแบบถ้ามาแบบลำไยลำไยหน่อยนะก็คือมาแบบ
ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเก็บคอนเทนต์อะไรเงี้ย
ใช้เวลาอยู่บนเรือประมาณหนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาทีนะคะทุกคนก็เผื่อๆไว้เลยว่าสองชั่วโมงจุกๆน่าจะอยู่บนเรือนะก็ประมาณนี้เลยค่ะตอนนี้เรากำลังเห็นความฝันที่ปลายอุโมงค์แล้วนะคะว่าเราใกล้จะถึงท่าเรือแล้วแล้วก็ประเด็นคือคือนะคะทุกคนกางเกงฝันเปียกมากเปียกไปจนถึงแบบอือหือรูตุ๊ดเปียกมากจริงอ่ะเพราะฉะนั้นก็คือแบบว่าเอากางเกงมาเปลี่ยนกันด้วยนะคะทุกคนฝันมาที่นี่วันอาทิตย์นะคะทุกคนคนก็ไม่ได้เยอะมากนะเอาจริงๆแต่ว่าก็คืออยากให้มากันแต่เช้าก็จะได้บรรยากาศประมาณนี้นะคะก็คือประมาณสิบโมงเราก็จะกลับเข้าท่ากันแดดมันยังไม่แรงมากไงแต่ถ้ามาช่วงเที่ยงเนี่ยโอ้คงจะบ่ไหวเด้อบ่ไหวแล้วก็หรือใครอยากจะมาช่วงบ่ายก็ได้นะคะที่นี่เขาเปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งนะคะช่วงบ่ายก็อาจจะได้แบบวิวพระอาทิตย์ช่วงบ่ายๆเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยได้เหมือนกัน เอาละค่ะทุกคนเมื่อกี้ก็ขึ้นมาถึงบนบกแล้วนะคะก็เมื่อกี้สนนเวลาทั้งหมดอะ
ประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะที่เราอยู่ในเรือใช่ไหมก็ขึ้นมาเนี่ยเขาก็ไม่ได้คิดแบบอีกหนึ่งแบบที่เกินไปครึ่งชั่วโมงเขาก็ไม่ได้คิดเพิ่มร้อยหนึ่งนะคะเขาก็คิดเพิ่มแค่ห้าสิบบาท
เพราะฉะนั้นสนนราคาในการลงไปพายเรือคายักชั่วโมงครึ่งของฝันเมื่อกี้เนี่ยก็เป็นเงินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะถ้าสมมติว่าใครอยากจะแบบเดินต่อหรือว่าเช่าจักรยานต่ออย่างเงี้ยเช่าจักรยานก็ตกห้าสิบบาทต่อชั่วโมงนะคะก็สามารถเดินได้อะไรเงี้ยแต่ทางฝันเนี่ยนะคะรู้สึกว่าตัวเองได้ใช้พลังงานที่สั่งสมมา
ในปีนี้ทั้งหมดไปกับการพายเรือเรียบร้อยแล้วนะคะก็
ก็เลยคิดว่าโอเคเราพายเรือ happy มีความสุขแล้วประเด็นคือเหนื่อยแล้วแหละก็เดี๋ยวว่าจะกลับแล้วนะคะเดี๋ยวลองไปหาอะไรอร่อยกินเอาข้างหน้าเพราะตอนนี้หิวมากทุกคนแต่โดยรวมนะคะการที่ได้มาสวนพฤกษศาสตร์ในครั้งนี้นะคะฝันก็ประทับใจมากๆมีความรู้สึกว่าถ้าเพื่อนมาหรือญาติมาเงี้ยฝันจะพาทุกคนมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งพามาพายเรือแล้วก็มาถ่ายรูปสวยๆนะคะมันไม่ใช่กิจกรรมที่เราแบบสามารถหาทำได้ทุกวันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแบบเออได้มาพายเรืออย่างเงี้ยมีความสุขสนุกมากๆเลยจริงๆ เอาละค่ะทุกคนก็จบกันลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปพามาเที่ยวสวนพฤกษศาสตร์จังหวัดระยองนะคะฝันมั่นใจว่าถ้าทุกคนมาเนี่ยจะต้องได้รูปสวยๆกลับบ้านไปอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็ได้กล้ามแขนกล้ามท้องกลับไปด้วยเพราะว่าเราพายเรือกันแบบโคตรจะ professional พายเรือฝันว่าหลายกิโลเลยนะที่เราพายกันมานะคะก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามคลิปนี้นะคะยังไงถ้าใครผ่านมาระยองนะคะขับรถมาที่อำเภอแกลงนี้เลยค่ะแล้วก็มาแวะที่สวนพฤกษศาสตร์นะคะมาออกกำลังกายเอ็กซ์ไซส์ถ่ายรูปกันได้ชั่วโมงสองชั่วโมงก็คือเป็นอะไรที่ดีงามมากเลยนะฝัน recommend สุดๆนะคะก็ขอบคุณทุกคนมากนะที่ติดตามคลิปนี้มาจนจบนะคะมาเที่ยวพายเรือกับฝันนะก็ยังไงเดี๋ยวคราวหน้าฝันจะพาทุกคนไปที่อื่นอีกอย่างแน่นอนเดี๋ยวเรามาติดตามกันว่าที่อื่นจะเป็นที่ไหนนะคะแล้วเดี๋ยวยังไงฝันไปแล้วนะแล้วเจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบาย